Take your marks.
รายการที่ 109 ฟุตที่ 29 ลู่ที่ 2 สารัตเฟสสวีมทีม ลู่ที่ 3 เชียร์พลสติงเรย์ ลู่ที่ 4 ส่งนัทอบจชลบุรี ลู่ที่ 5 ธนพลพบเกษมสาร และลู่ที่ 6 เชียร์นัทสติงเรย์